วันนี้เมนู ปลานิลอบเกลือย่าง วันนี้บรรยากาศ เย็นสบายดีครับ แต่ช่วงเย็นๆนะครับ นี่ก็เตรียมอาหารมื้อเย็นอีกเหมือนกันประมาณสัก6 โมงกว่า ครับที่บ้านสวนสิงห์นะครับ เกือบจะใช้ได้แล้ว วันนี้สองพ่อลูกช่วยกัน เป็นกุ๊ก <laughs> แม่บ้านยังไม่มา สวยงามแค่กลิ่นหอมอยู่แล้วเนี่ย สุกหรือยังเนี่ยน่าจะใช้ได้แล้วนะ อุ้ยเดี๋ยว เนี่ย แห้งแกลกสวยงาม น่าจะใช้ได้แล้ว
แล้วแห้งวันนี้เดี๋ยวเนื้อมันหายหมด
อ่ะ เรียบร้อยครับมื้อนี้ไก่ย่างเกลือเอ้ย ปลาย่างเกลือ เรียบร้อยเอ๊ะทำไมปลาตัวนี้มันดำจังวะ ฝีมือกุ๊ก
ใส่เครื่องปรุงเลย
ฮะ ตัวนี้มันทำไมมันดำอย่างนี้วะ
ใส่เครื่องปรุงซอสเลย
อ๋อเนื้อมันก็สวยดีอยู่ เนื้อสวยอยู่แต่ ผิวมันจะดำไปหน่อย <laughs> ไหนลองตรงนี้ดูลองดูที่ว่ามันสุกไหม โอ้ สุกสุกสุก หอมตะไคร้ โอเคครับเดี๋ยวมื้อนี้ มากินข้าวด้วยกันครับผม น้ำจิ้มนี่ได้นะไม่เผ็ดเท่าไหร่ แค่พริกมันแดงเฉย กินข้าวสองคนกับหลานชาย <laughs> คนอื่นเขา งดข้าวเย็นกันวันนี้ เนาะสองคนคนละตัว
ไป
รสชาติแจ่มเลยเนี่ยอ๋อจับกันเลยเนี่ย ตรงนี้ไม่มีก้าง อะไร
ลาบปลาก็มี
อ๋อ มีลาบปลาดุกมาอีก
กินเบาๆว่า
ไหนลูกทำไม ตรงนี้มันมีฐานมีคน
เราลองให้การทำคลิปบ้าง
อืม
ไม่ลองให้ทำคลิปบ้าง
เราเปิดไฟไปทำแบบนี้
ใช่
คุณพญานาค
มันไฟฉายใช่ไหม เห็น พ่อมันได้เห็นย่าเป็นคนเห็นให้คุณย่าพา
ว่าไงมีอะไรจะปรึกษาเหรอ พูด
คลิปนี้อยากให้ย่าลองทำยูทูบบ้างเผื่อดังขึ้นมา
ฮะ
จะได้เป็นคลิปคู่แข่งกับปู่ไง แข่งกันเดี๋ยวปู่ย่าใครจะแน่กัน ไอ้เขาแม้ว่าคลิปต้องเกิน100 วิว คนตัวไหลเกิน100หน่อยประมาณ100 นึงก็ได้แหละนะถ้าเกิน100ผมจะอ้อนวอนย่าให้ทำคลิปให้ได้ แต่ถ้าคลิปนี้เกิน300เอ้ยเกิน300ใจพอทำด้วย อย่าลืมนะครับ คนกดไลค์300ขึ้นไป มีความสนุกรออยู่แน่ๆ
เลอโอ้โหครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ